มาทำแกงจืดไข่ม้วนหมูเด้งกันก่อนค่ะ เมนูนี้เนี่ยโปรตีนสูงแล้วก็ทำง่ายมากด้วยนะคะ เราจะเริ่มจากการทำไข่ม้วนกันค่ะ อันนี้เนี่ยจะใช้เป็นไข่ไก่ตีผสมให้เข้ากัน แล้วก็เทลงบนกระทะไข่ม้วนใช้เป็นไฟอ่อนนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆพับไข่ให้เป็นโลค่ะ อันนี้เนี่ยเราสามารถเพิ่มความหนากับเพิ่มชั้นได้ตามชอบเลยนะคะ อย่างในคลิปนี้เนี่ยแพทก็จะม้วนประมาณ4รอบค่ะ แล้วพอเราทำไข่ม้วนเสร็จเนี่ยเราก็จะไปพันด้วยต้นหอมลวกกันต่อนะคะ อันนี้แพทจะมาทั้งหมด2ทบค่ะ เวลาเอาไปต้มเนี่ยมันจะได้แน่นแล้วก็ไม่หลุด จากนั้นเราก็จะเอาไข่ม้วนของเราเนี่ยมาหั่นเป็นขนาดตามชอบ ตัดหัวตัดท้ายเพื่อความสวยงาม แล้วก็ไปเตรียมทำน้ำซุปกันต่อค่ะ เดี๋ยววันนี้แพทจะย่นเวลาการทำน้ำซุปนะคะ จะใช้เป็น เทสตี้ฟิต ผงปรุงรสธรรมชาติรสผักรวมค่ะ อันนี้เนี่ยนัวหวานกลมกล่อมจากผัก3ชนิด มีตัวหัวไชเท้าผักกาดขาวแล้วก็เห็ดหอม อันนี้เนี่ยดีต่อสุขภาพมากๆค่ะ ไม่มีผงชูรสปลอดสารพิษสารเคมีกินได้ทั้งครอบครัวค่ะทำจากวัตถุดิบธรรมชาติค่ะ แล้วก็ลดโซเดียมลงถึง 50% แถมตัวนี้เนี่ยทำได้หลากหลายเมนูค่ะ ถ้าใครเอามาทำเป็นพวกต้มจืดเนี่ยยิ่ง work เลยค่ะ น้ำซุปใสไม่เป็นไขแล้วก็ใช้ง่ายมากๆ แค่เพิ่มผักแล้วก็เนื้อสัตว์ที่เราต้องการ อย่างในคลิปใส่เป็นหมูเด้งกับไข่ม้วนนะคะ แล้วก็เพิ่มพริกไทยลงไปเล็กน้อย แล้วก็ใส่เป็นพวกผักโรยค่ะ ต้นหอมแล้วก็ผักชี จากนั้นก็จัดการคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แค่นี้เนี่ยก็พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เมนูนี้เนี่ยทำง่ายแถม healthy แล้วก็โปรตีนสูงด้วย ถ้าใครอยากลองทำตามเนี่ย เทสตี้ฟิต เนี่ยเขาก็มีผลิตภัณฑ์อีกหลายตัวเลยนะคะ ถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นไว้ได้เลยนะ